นี่คือยอดเขา Chocolate ท็อปโบโรนหรือที่คนสวิตเรียกว่ายอดเขา Matterhorn ที่เมือง Zermatt ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตที่ใครมาสวิตก็ต้องปักหมุดมาที่นี่ ซึ่งการเดินทางมาดูยอดเขา Matterhorn ก็จะมีด้วยกันหลายอย่าง
มาดูยอดเขา Matterhorn ควรจะนั่งรถไฟขึ้นมาหรือว่าจะนั่งกระเช้าดี
ซึ่งบอกเลยว่าเลือกยากมาก เพราะว่าอยากเก็บเอาไว้ทั้งสองคน
อย่าเลย อย่าบอกให้ฉันเลือกเลย
เออ เอาแค่นี้พอละเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์สำหรับคนที่มีเวลานะคะ แขแนะนำให้ขึ้นทั้งสองอย่างไปเลยค่ะ จบๆไป แต่ถ้าเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้แขจะมาบอกข้อดีข้อเสียของการขึ้นเขาทั้งสองวิธีกัน อย่างแรกคือการขึ้นมาดูยอดเขา Matterhorn ด้วยการนั่งรถไฟ ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุดเพราะเดินทางง่ายและที่สำคัญคือเราจะสามารถมองเห็นยอดเขา Matterhorn เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้ สิ่งที่แขชอบมากที่สุดคือระหว่างทางที่เรานั่งรถไฟนะคะ เราจะได้เห็นยอดเขา Matterhorn ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ชัดขึ้น แล้วก็เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมพีระมิดที่แบบชัดมากๆ ยิ่งถ้ามาช่วงหน้าหนาวนะคะ เราก็จะเห็นวิวยอดเขานะคะ กับหิมะแบบนี้ทุกคนมันเหมือนเราขึ้นมาบนสวรรค์เลย และจุดที่นักท่องเที่ยวชอบลงมากที่สุดก็คือสถานีปลายทางกรอนแกต ซึ่งข้างบนนี้นะคะ ก็จะมีร้านอาหารให้เราไปทานข้าวไปชมวิวไปทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ และข้างบนนี้นะคะ ก็มีจุดให้เราถ่ายรูปแบบเยอะมากๆ และบอกเลยว่าสวยทุกจุดทุกมุมจะห้ามพลาดเด็ดขาด และอีกสถานีหนึ่งที่ไม่แวะไม่ได้ก็คือโรเทนโบเดนนี่เป็นสถานียอดฮิตที่ใครมาในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะใครๆก็อยากมาถ่ายรูปคู่กับยอดเขา Matterhorn สะท้อนน้ำ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีทะเลสาบเล็กๆ เดินแค่ เก้า นาทีจากสถานีรถไฟ ถ้าใครมาช่วงอากาศดีๆ ฟ้าเปิดนะคะ ก็จะเจอวิวแบบนี้ บอกเลยรูปเป็นร้อยก็ไม่พอจ้า ส่วนอีกหนึ่งวิธีเดินทางยอดฮิตก็คือการเดินทางด้วยกระเช้า ซึ่งเป็นเส้นทางที่สวยไม่แพ้กัน
ทุกคนยอดเขา Matterhorn สวยมาก ดูดิ ถ้าใครมานั่งกระเช้านะคะ cable car ลง เราก็จะเจอยอดเขา Matterhorn ที่แบบใกล้แบบนี้เลย อันนี้แนะนำว่าต้องมานะคะ สวยมากๆ เย้
ดูจากหน้าแขก็ต้องรู้แล้วนะว่ามันฟินมากๆ ซึ่งจะบอกว่าเส้นทางกระเช้านะคะ เป็นเส้นทางที่ยาวที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งยาวถึง แปด กิโลเมตร และใช้เวลาเดินทางถึง สี่สิบห้า นาทีกว่าจะไปถึงจุดสูงสุดที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบสาม เมตร จากระดับน้ำทะเล สูงขนาดนี้บอกเลยว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปวดหัว เพราะความกดอากาศต่ำ ต้องค่อยๆเดินนะคะ อย่าวิ่งสำคัญสุดนะคะ ให้เราไปหาซื้อ Chocolate มากินด้วย บอกเลยว่าช่วยได้ดีมากๆซึ่งไฮไลท์ข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นถ้ำน้ำแข็งที่แกะสลักรูปต่างๆไว้อย่างสวยงาม แถมเรายังสามารถไปหาจุดชมวิวถ่ายรูปได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และอีกจุดจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือสถานีเปลี่ยนกระเช้า ที่มีชื่อว่า Trockener Steg ซึ่งจุดจุดนี้นะคะ ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปแบบเยอะเหมือนกัน และเรายังสามารถเดินไปทะเลสาบเพื่อชมวิว Matterhorn แล้วก็ถ่ายรูปสะท้อนน้ำด้วย แต่ว่าต้องมาในช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ว่าวิวเนี่ยจะไม่สวยเหมือนกับทางขึ้นรถไฟ เพราะก็จะเห็นเป็นสามเหลี่ยมแบนๆแบบนี้ แต่ข้อดีคือเราจะได้เห็นยอดเขา Matterhorn แบบมุมที่ใกล้มากๆ แล้วก็ใหญ่สุดๆ ถ้าถามแขว่าชอบแบบนั่งกระเช้าหรือว่านั่งรถไฟนะคะ แขบอกเลยว่ามันมีความสวยงามอลังการกันคนละแบบ เพราะฉะนั้นใครมาสวิตแล้วมา Zermatt แล้วก็มาดูยอดเขา Matterhorn เนี่ยก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ แขช่วยไม่ได้จริงๆค่ะเรื่องนี้